ตอนนี้ช่องผมรับสปอนเซอร์แล้วนะครับผมใครที่ อยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ สามารถ ทักมาที่เพจผมได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็ทักมาได้เลยนะครับ โอเคครับผม
ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอโทษที่ลงคลิปช้านะครับผมก็ผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานนะครับผม ไปผ่าตัดไส้ติ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาแจก โปรนะครับผมเกมใหม่นะครับ เกมชื่อว่า ชื่ออะไรไม่รู้ช่างมัน <laughs> ก็นะครับเราก็ จะมาสอนตั้งแต่เริ่ม get key นะครับผมพอเรารันโปรเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ Hyper นะครับค่าย Hyper มันก็จะขึ้นแบบนี้ทุกคนก็น่าจะงงว่าทำยังไง แต่ว่าถ้าใครอ่านก็น่าจะรู้นะ เห็นไหมมันจะมีเขียนว่า get key here นะ click me เห็นไหม ก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะคัดลอกเรียบร้อยนะครับผม เราก็กด Ctrl V นะครับ วางได้เลย แล้วก็ Enter นะฮะ เท่านี้นะครับ ก็จะได้มานะครับ กดไปเหมือนเอาคีย์ KNL ปกตินะครับ กดไปเลย กดไปเลย ถ้ามันขึ้นให้ show your favorite topic ห้ามกดนะครับ กดรีไปเลยครับ แล้วกดใหม่นะครับผม ถ้ามันยังบังคับอยู่ก็ สำหรับบางคนมันจะมีบางครั้งนะครับ มันจะบังคับให้กดเลย เวลาเรารีเราออกไง อย่างนี้แสดงว่าบังคับนะ ก็ เลือกอันนี้ไป ก็ปิด ต่อไปก็ next step เลยนะครับ next step กดไป มันให้เลือกอีกแล้ว ก็เลือกไปอันนี้ แล้วก็ปิด ไม่ต้องคลิกอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ ก็ next step ไป กดอันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้คีย์มาแล้วก็ก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับ ก๊อปแล้วก็มาวางตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโดนตีว่ะ เราก็จะได้สคริปต์มานะครับ ก็ผมจะมาอธิบายเลยไอ้นี่มันมาตีผมใช่ไหมตอนแรกเฮ้ยเอ้ยอะไรอะ มาต่อยมันได้ปะอ๋อไม่ได้เวลมันน้อยไป อันนี้ก็จะเป็น auto farm นะครับผม ก็เลือกอาวุธเลือกอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เลือกมอนว่า มอนอะไรเลือก เรียบร้อย มันจะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะตีให้พร้อมกันหลายอาวุธเลยนะ ตอนที่ผมเคยใช้อ่ะ ฟึบ get quest เรียบร้อย get quest ปึ๊บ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  หายไหม ก็จะมาตีเลย รวดเร็วทันใจนะครับผม อันนี้ก็เป็น auto farm like normal player นะครับ ก็คือเราจะมาแบบ เรียกว่าไง จะมาฟาร์มบอสของแต่ละ เกาะเลยนะครับ ไม่ใช่ดิ มันจะเป็น ทำ quest สำหรับผู้เล่นใหม่ให้เลย ไม่ใช่บอส พูดผิด เอ้า เดี๋ยว ตอนนี้แบบของผมมันหายหมดนะ เหมือนของผมมัน bug อะ แต่แบบ skill ผมยังใช้ได้อะ คืองงมากอะ เห็นป่ะทุกคน skill ผลสั่น skill อะไรผมยังอยู่อะ skill electro ด้วยอะ อันนี้จะเพิ่มมาใหม่นะครับ Buy Devil Fruit นะครับผม อันนี้จะเป็นดาบนะครับ 3 ดาบ คือมันแพงมากนะทุกคน ขนาดตอนนี้ตังค์ผมยังไม่พออ่ะ ผมอยากลองให้ใหม่มาก แต่ตอนนี้คือแบบ หาอาวุธตัวเองไม่เจอ ลองรีตัวดูแล้วกันนะครับ มาแล้ว เกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ ออกเกมแล้วผลไม่หายนะจ๊ะทุกคน ผมขอเปลี่ยนอะไรนิดนึงนะ มันมีรีผลไหม ขอดูก่อน อันนี้จะเป็น teleport นะครับผม โอ้ย โดนไล่แล้ว อันนี้จะเป็น auto skill auto steal fruit อันนี้เหมือนจะบอกจุดผลนะครับ ไม่ก็ดูดผลนะ ก็ยังไม่เคยเปิดใช้นะครับ แต่นี้ผมผลนี้ผมไปหามานะ ผลแสงใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะ stream นะครับผม ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับผม เพราะว่าคอมใหม่ผมจะได้แล้วเนาะ ก็ ผมจะแจกผลนะครับผมผลแสงผลอะไรอย่างนี้เดี๋ยวสุ่มผลแจกด้วยเพราะว่าตอนนี้มีล้านหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น auto ฮาคินะครับผม อันนี้ auto skill มันก็จะใช้ skill เองตอนเราเปิด auto farm นะครับ auto ฮาคินี้จะเป็นเปิดฮาคิของอุปกรณ์นะครับผมไม่ใช่ เปิดของตัวเรานะครับ เมื่อกี้เปิดอะไรไป เปิดของดาบ อันนี้จะเป็น2ดาบนะครับผมของผมนะ skill ก็ค่อนข้างเท่เลยดูดิ แต่ว่าเราเปิดโปรอยู่มันมีแบบเขาเรียกว่าไง ระยะนะครับ เห็นไหมมันจะตีไกลขึ้นอ่ะ ก็เลยตัวจะค่อนข้างจะปิวหน่อยนะครับ เวลาเปิดโปรคือเราจะแบบ เล่นเองไม่ได้คือต้องเปิดทิ้งไว้ แล้วก็ต้องออกเข้าใหม่ถึงจะ มาตีเองได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำอะไรดี ต่อไปก็เป็นไอเทมนะครับผม อันแรกนะครับจะเป็นสุ่มผล อันนี้ตังผม ไม่พอนะครับตังไม่พอสุ่มผลมันแพงมากนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นดาบนะครับ ดาบอันแรกนี้ไม่ต้องทุกคนผมแนะนำว่ายังไม่ต้องซื้อนะ ถ้าใช้โปรก็เก็บเงินให้ได้สักล้านแล้วซื้ออันที่2ไปเลย อันนี้ปืนนะครับ ไม่ต้องซื้ออันแรกนะครับ ซื้อปืนคู่ไปเลย แล้วก็ต่อไปนี้จะเป็นเข็มทิศนะครับผมจะเป็นแบบ เป็นแบบนี้นะครับ จะบอกว่าเกาะไหนไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้จะเป็น ซื้อ ฮาคินะครับผม อันนี้จะเป็น Black Lake Fishman Karate นะครับผม อิเล็กโตดีสุดแล้วนะครับ อิเล็กโตโกสุดละ เพราะว่ามัน ราคาแพงสุดด้วย แล้วก็ มันอยู่เกาะที่ไกลไกลกว่าอันอื่นนะ เฮ้ย เกมนี้ยังมีบั๊กอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง teleport ให้ดูนะ ไปก่อนเลยดี ก่อนนี้แล้วกัน ไป เหมือนว่ามันจะดีขึ้นเยอะนะ เพราะว่าทุกครั้งเวลา warp อย่างเงี้ยมันจะจมลงน้ำบึ๋มบึ๋มเงี้ย ถือว่าเกมนี้ดีขึ้นเยอะเลย เรือ อันนั้นเป็นเรือนะครับ อันนี้เราจะไปเกาะอะไร โห เกาะไกลเลยนี่หว่า You can find food ถ้ามันแจ้งเตือนอย่างนี้แสดงว่าผลเกิดนะครับผม จะลองดูว่ามันดูดผลหรือบอกจุด อ้าว ไม่ขึ้น แสดงว่ายังบั๊กอยู่นะครับ มาถึงแล้ว อุ๊ย เชี่ย อะไรอ่ะ อุ๊ย เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ๊ย เอ้ย อุ๊ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ โอ้ดีไม่ได้เปิด auto set spawn นะครับทุกคนนะ โชคดีไป เปิด auto ฮาคิไว้ อ๋อ เราเลือกเป็น ดาบนะครับผม แล้วก็ เลือกมอนเป็น ดูชื่อก่อนว่ามันชื่ออะไร เริ่มเลย มันจะใช้ทุก skill พร้อมกันนะครับผม แต่เกาะนี้เหมือนจะอยู่ที่พื้นไม่ได้ปะเท่าที่จำไม่ผิด ต้องเปิด auto skill ด้วยนะครับผมจะเปิดนี่ใช้ skill อัตโนมัติให้เลย เกาะนี้เหมือนด้านใต้เขาจะเป็นน้ำก็คือเราฝาต้องขึ้นไปแบบเกาะหัวนะครับเราสามารถปรับได้เป็น above above ก็นี่ขึ้นมาอยู่อย่างนี้นะครับ below ก็ลงไปด้านล่างนะครับผม ช่วงแรกๆนะครับผมมันจะตีไม่ค่อยโดนเนาะเพราะว่า มันยังบั๊กอยู่เนาะ ซึบซึบนี่เริ่มใช้ skill ผลละ คือถ้ามันใช้ skill ผลนี้เราจะอยู่ด้านล่างอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวตกน้ำนะ ขึ้นไปด้านบน ถ้าขึ้นมาด้านบนนะครับ ลืมบอกต้องปรับระยะประมาณ14นะครับผม มันถึงจะไม่ค่อยโดนการโจมตีนะ แต่ อันนี้ตีไม่โดนเลย โดนอยู่โดนอยู่ ก็คือมันก็ตีเราโดนด้วยนะครับผม คือโปรตัวนี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ อาจจะมีช้าบ้างอะไรบ้างก็ใจเย็นๆนะ ถ้าเราไม่แบบกดเปิดอะไรเยอะมันก็ไม่ปิงนะครับอ่ะ ผมจะลองทำให้ดูอ่ะ ปิด auto skill ไว้แล้วกัน ไปด้านล่างเลย เอาเท่านี้แล้วกัน ก็จะไม่ใช้ skill นะครับ มันจะได้ไม่กระตุกนะครับ เฮ้ย เวลามอนเกมเนี่ยมัน bug อยู่นะ แบบเวลามันนอนแล้วแบบตัวโปรมันชอบ เอ้า แล้วทำไมมาอยู่ก่อน มันมาอยู่ก่อนนี้วะ นี่ไง นี่ไง ที่ผมพูดถึงมันจะลงน้ำอย่างนี้นะทุกคนนะ มันจะลงน้ำอย่างนี้นะทุกคนนะ เราลองเปลี่ยนเป็นฟิตแมนคาราเต้ดีไหมทุกคน ก็เกมนี้นะครับ ก็มีผลเยอะนะ ก็เดี๋ยวลองมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ช่วงแรกๆนะ จะฟาร์มยากหน่อยทุกคนก็ต้องใจเย็นๆนะ ก็สำหรับโปรนี้นะครับ ก็ผมแนะนำให้ใช้แค่ ซื้อของนะ auto farm โปรนี้ไม่แนะนำนะครับ ถ้ามีโปรที่ดีกว่า เดี๋ยวจะมาแนะนำ เพราะว่าโปรนี้แบบ ยังไม่ค่อยดีเนาะ เรียกว่าไงดีอ่ะ มันฟาร์มมันยังค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่นะครับ ไปนะ เอาผลเก็บก่อน ขอผลเก็บก่อนนะครับ ก็ตอน stream นะครับ ใครจะ trade ก็มา trade ด้วยกันได้นะ ตอนนี้มีผลเดียวอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยได้เล่นเนาะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามนะ คลิปนี้ขอ 30 ไลค์นะครับผม ถ้าถึง 30 ไลค์จะแจกโปรเกมนี้ต่อนะ เอาแบบโปรดีๆเลย โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย